Standing by.
ก่อนจะไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆชาวมาสไรเดอร์ทุกคนกด Subscribe กดไลค์หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมในการทำผลงานดีๆมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ จากนั้นเราก็ไปเปิดตู้เอา G Code Driver กันนะครับ First Guitar Toy Review Light Watch Kamen Rider Gills นะครับ อันนี้ก็เป็น Kamen Rider Gills ที่เป็นเพื่อนอากิโตะนะครับ ก็หรือจะเรียกว่ากิลเพื่อนโตะก็ได้นะครับ ถึงจะได้เข้าใจกันนะครับ ก็ร่างจริงของเขาก็คืออาชิฮาระเรียว ก็ไม่ปรากฏนะว่าโผล่มาในตอนไหนของ จี โอ แต่มันทำเป็น Light Watch มานะครับ ซึ่งเสียงสีก็ดูดีอยู่นะครับ สีตรงตามตัวกิลเลยทีนี้เขาก็เป็นอากิโตะอีกประเภทหนึ่ง แต่ไม่เรียกเต็มปากว่าอากิโตะนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวพระเจ้าที่สร้างอากิโตะมันก็ไม่ มันเรียกว่ากิว มันไม่เรียกว่าอากิโตะเลย ก็ไปฟังเสียงกันก่อนนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องกดรีเซ็ตระบบนะครับ ก็จะมีอยู่สามเสียงนะครับ คือเสียงเรียกชื่อ Ride Watch เสียงประวัติตัวละคร แล้วก็เสียง Armor Time นะครับ นี้เราจะไปกดกันแล้วนะครับ กิรุโตะนะครับ กิรุต่อไปก็ Armor Time จำไว้นะครับ จำเสียงไว้นะครับ เสียงเอ่อ Melody Effect ของมัน ก็ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนไรเดอร์อะไรก็ตาม ถ้าเราไปเสียบใส่ Decade Ride Watch มันจะเป็นเสียงของตัวพระเอกอยู่ดีนะครับ อันนี้เป็น ดี เอ็กซ์ นะครับ ก็จะทำการเล่นให้ดูนะครับ วิธีเล่นที่ถูกต้องก็ Reset กดปุ่มนี้ค้างไว้ แล้วทำไปกดตรงนี้มันปลอม นี่นะครับ เอาไหมเอาไหมเอาไหมกดตรงนี้ G Code Driver คือเราจะเล่นกับ G Code นะครับ คือเราไม่สามารถเสียบเข้าไปเล่นได้เลยลืมกดคาจะพูด ก็คือจะบอกว่าถ้าเราเสียบเข้าไปเล่นเลย มันต้องหมุนสองรอบ แต่ถ้าเกิดจะหมุนรอบเดียวแบบตาม ดี เอ็กซ์ ก็ต้องทำแบบนี้ กดไม่ทันเอาช่างมันเถอะ ทีนี้ก็จะมาลองเล่นกันนะครับ เปิดเครื่อง Switch ดังกว่านี่ของแท้ฐาน สาม เอ ฐาน สาม เอ สามก้อน ทีนี้ผมจะไม่เอา จี โอ นะ เป็น Rider Time ผมจะเอา อากิโตะเลยเป็น Rider Time เพื่อจะให้คนทุกคนเห็นว่ามันเสียงเหมือนกันมาก เมโลดี้อะไรเนี่ยอันเดียวกันเลย ต่างกันแค่ชื่อเฉยๆคอยดูนะครับ จะ Rider Time เราก็ต้องบิดมาทางนี้นะครับ เปิดเครื่องยังวะ โอ้เปิดแล้ว นะครับ แบบเดียวกันเป๊ะ เปลี่ยนแค่ชื่อ แต่เมโลดี้เดียวกัน แต่ จี ที เอ็กซ์ จะไม่ได้ว่าใช้เมโลดี้นี้นี้ไหม แต่ก็ต้องไปหาตามเน็ตดูนะครับ ว่าใช่ไหม แต่เดี๋ยวลองลองเล่นใหม่ก็ได้นะ กดค้าง นี่เสียบได้เลยจะเล่นกี่ครั้งก็สะดวกสบายนะครับ บ่งบอกความเป็น ดี เอ็กซ์ จงใจแหละ ต้องรอ ถ้าถ้าจะใส่สองพร้อมกันสองอันมันจะเหมือนจะมันจะบั๊กนะ ต้องใส่อันนี้ก็รอ ก็เดี๋ยวผมก็จะลองทำการเล่นอีกรอบนะครับ อันดับแรกก็ต้องใส่ฝั่งนี้นะครับ ล่วง เห็นไหมครับ เมโลดี้เดียวกันเลย ทีนี้ถ้าไม่ตายก็จะมีเสียงต่างกันอยู่นะ อันนี้ไม่พูด ก็มีเท่านี้เองนะครับ สำหรับ ไรด์วอทช์ ของ Kamen Rider Gills นะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
Complete.